ครับพวกเราครับนี่ก็เป็นทางเข้านะครับของตัวอ่าว มาหยานะครับผม ครับ พี่ศักดิ์ครับตรงนี้ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ของอะไรนะฮะทางเข้าหรือเปล่าครับ
มันเป็นบีเละบีเละบีเละ
ครับผม เป็นทางเข้าของหาดมาหยาหรือเปล่าครับอันนี้
อีกฝั่งเดี๋ยวมันจะต้องอ้อมเกาะไปอีกฝั่ง
อ๋อครับ
แต่มันสามารถเข้าร่วมกันได้
เห็นไหมครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เรียกว่า แม่น้ำสังเกตได้ว่าไม่ใช่แม่น้ำ <laughs> ทะเลนะฮะใสแจ๋วเห็นเบื้องล่างเลยนะครับเนี่ย เรียกว่าเป็นการดูแลธรรมชาติด้วยธรรมชาติกันเองนะ ได้อย่างดี หรือคุณตู้คิดว่าไงครับ สวยงามไหมครับคุณตู้ <laughs> เกือบลืมไปครับว่าทางนี้เรามี นางแบบอยู่หัวเรือนะฮะตลอดเวลาเลยนะครับคุณยาสมินของเรา <laughs> ครับผม ก็ใกล้ถึงแล้วครับทริปนี้ นะฮะ แต่ว่า ทาง พี่ศักดิ์ก็บอกว่าเดี๋ยวทางเข้าของหาดมาหยาก็จะอ้อมไปทางหนึ่งนะ ดูน้ำแล้วก็ดูฟ้ากันหน่อยครับ วันนี้ฟ้าเปิดครับวันนี้ ฟ้าเปิดได้ดีมากเลย
แนะนำไหมครับ เดี๋ยวไปเล่นไปได้
ไปเล่นมายาค่ะ ตู้ แลกที่กับพี่นุ่นหน่อย แลกที่นางกับพี่นุ่น พี่นุ่นเป็นหนังว่าเรือ
มีมีตังมีแม่พี่นะไปนะ
จ่าไป